โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง b b r o b i t นั่นเองนะผมก็โอเคผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมมีหูฟังบลูทูธอีกแล้วนะก็เป็นหูฟังTWS 11 นะตัวนี้ก็คือจะล้ำกว่าที่ผมรีวิวมานะตัวนี้ที่แบบราคาโคตรถูกนะผมแค่ไม่ถึง 200 อ่ะตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ถึง 200 นะสำหรับตัวนี้นะก็ตัวนี้จะเป็นแบบ TWS 11 นะผมแล้วก็ตัวนี้จะใช้งานแบบสะดวกด้วยนะผมตัวนี้นะก็คือเป็นตัวนี้นะผมนี่ TWS 11 นะผมT11 นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับผมแล้วก็เป็นWireless 5.0 นะผมตัวนี้ support ทุกรุ่นนะสำหรับ โทรศัพท์นะผม iPhone iPad หรือว่า Samsung Oppo Vivo Android ได้หมดเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้ระยะห่างนะระยะไกลได้ประมาณ 10 เมตรนะตัวนี้นะ10 เมตรเลยทีเดียวนะก็คือเรียกว่าไกลมากๆเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้ ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะชาร์จตัวกล่องนะผมตัวนี้แล้วก็ standby ได้ที่ 120 ชั่วโมงนะ standby นะผมโอเค Time Music นะก็คือการใช้งานนะการใช้งานแบบระยะยาวนะตัวนี้ก็ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนั่นเองนะผมโอเคตัวนี้มี option อีกอย่างหนึ่งที่แบบไม่ควรพลาดเลยนะก็คือเป็น option ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะผมตัวนี้นะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าจะล้ำแค่ไหนสำหรับตัวนี้นะโอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาดูโอเค โอเคมันก็จะมาประมาณนี้เลยนะผม มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ผมก็จะมีตัวนี้น่าจะมีตัวหูฟังมาแล้วก็จะมีสายชาร์จนะผมตัวนี้นะเป็นสายชาร์จที่ แถมมาเป็นระบบ Type C ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะผมโอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาดูนะว่ามันจะมีอะไรมาอีกนะตัวนี้ตัวนี้ที่จริงมันจะอยู่เนี่ยนะแต่ว่าผมลองไปแล้วแหละว่ามันใช้งานได้ดีผมถึงเอามารีวิวนะที่แรกมันจะแยกกันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะผมตัวนี้โอเคก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดออกมาดูนะ จะเป็นประมาณนี้นะผม นี่เลยนะสำหรับตัวนี้นะจะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมลอกนี้ออกก่อนโอเคเหมือนใหม่เลยนะตัวนี้นะเป็นตัวใหม่นะผมนี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมส่วนตัวหูฟังนะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่แล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะผมเห็นไหมนี่นะผม จะเป็นตัวประมาณนี้นะผมตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากแล้วก็ใส่ด้วยแบบ สบายหูเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้ใส่แบบสบายเลยนะไม่ได้แบบเกะกะนะล็อกปุ๊บล็อกพอดีเลยนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนภาษาได้อยู่3ภาษานะผมน่าจะเป็น หน้ามันน่าจะได้2ภาษานะผมอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะผมตัวนี้2ตัวนี้นะแล้วก็นะผมตัวนี้มันจะถอดออกมา2ข้างได้เลยนะตัวนี้จะเป็นแบบคู่นะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันจะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยก็คือมันจะชาร์จตรงนี้นะผมเห็นไหมที่เป็นUSB นะนั่นคือตัวชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะใช้แบบชั่วคราวนะไม่ได้ชาร์จแบบจนเต็มเลยนะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็จะมีแสดงผลเป็นจอ LCD นะผมเป็นเปอร์เซ็นต์บอกแบตนั่นเองนะผมนี่นะผมนี่เลยนะประมาณนี้เลยนะผม สวยทีเดียวนะแล้วก็จะมีวิ่งตรงนี้ด้วยนะมีไฟวิ่งตรงนี้นะเห็นไหม นี่คือเปอร์เซ็นต์แบตทั้งสองข้างนะผมอันนี้คือเปอร์เซ็นต์แบตตัวกล่องนะครับผมถือว่า ดีทีเดียวสำหรับตัวนี้นะโอเคก็โอเคประมาณนี้นะผมในการรีวิวตัวหูฟังเดี๋ยวมาจะลองเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันนะผมตัวนี้เป็น Type C นะลืมบอกนี่ตัวนี้เป็น Type C แล้วนะอัปเกรดเป็น Type C เรียบร้อยนะก็คือ ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ใช้งานได้สบายเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆของเราอ่ะมันเป็น Type C หมดแล้วเราใช้สายโทรศัพท์เราชาร์จก็ได้หรือว่าจะใช้สายที่มันแถมมาก็ได้สำหรับตัวนี้นะผม โอเคประมาณนี้นะผม แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นแบบกดปุ่มนะไม่ใช่แบบสัมผัสนะตัวนี้นะเป็นแบบกดปุ่มแต่ว่าผมว่าแบบกดปุ่มมันสะดวกดีกว่านะเพราะว่าเวลาเราไปปัดไปโดนอะไรเงี้ยมันจะไม่แบบ stop เพลงหรือว่ารวนไปมั่วนะผมตัวนี้ มันต้องกดก่อนนะตัวนี้มันถึงจะใช้งานนะผมนี่กดอย่างนี้นะผมเวลารับสายวางสายนะผมกดได้เลยนะตัวนี้มีไมค์ในตัวนะผมรับสายวางสายได้แต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำก็คือเอาไว้เล่นเกมไม่เหมาะกับพวกเกมยิงปืนนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเกม rov ที่แบบไม่ใช่เสียงแบบให้มันเร็วๆอะไรเงี้ยว่ามันจะ delay หน่อยนึงนะแต่ว่าไม่ delay มากนะก็ถือว่าถ้าว่าใครเอาไปเล่นเกม Free Fire pubg พวกนี้ก็เอาไปเล่นได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับมันในราคานี้มันจะหน่วงหน่อยนึงแต่ว่าไม่หน่วงมากนะผมก็พอเล่นได้แต่ว่าถ้าเล่นพวกเกม rov ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเลยสำหรับตัวนี้ว่าผมเล่นอยู่นะ rov มันโอเคเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเสียงเจ้าตัวนี้ดูนะนี่ ประมาณนี้เลยนะผมนี่เดี๋ยวผมจะมาลองเสียงเจ้าตัวนี้ดูว่ามันจะเสียงดีขนาดไหนสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยวโอเคผมก็เดี๋ยวจะลองเชื่อมดูกับเจ้าตัว Note 5 ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงมันจะเพราะขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะผมหูฟัง2ตัวนี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดบลูทูธก่อนแป๊บหนึ่งนะผมเครื่องมันจะช้าหน่อยตัวนี้นะผมจะมีชื่อบลูทูธชื่อว่า T5.0 นะตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาลองกันดูนะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงใน YouTube ดูนะว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนตอนนี้มันเชื่อมแล้วพอเชื่อมเสร็จไฟตรงนี้มันจะดับไปนะตรงนี้นะนี่ไม่ต้องแปลกใจนะผมโอเคเดี๋ยวมาลองดูเสียงกันดูนะผมก็ใส่แบบง่ายๆไปเลยหันด้านยาวขึ้นอย่างนี้นะผมนี่ หันด้านยาวขึ้นสองข้างนะผมตัวนี้ เท่มากนะสำหรับตัวนี้มันล็อกอยู่เลยทีเดียวนะล็อกเลยอ่ะมันก็คือผมว่าถ้าวิ่งอ่ะผมมันสำหรับผมมันไม่หลุดนะผมตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง เพลงดูโอเคเพลงนี้แล้วกันเสียงมันก็โอเคอยู่นะผมว่านะเบสถามว่าเบสแน่นไหมมันก็แน่นนะแน่นเอาเรื่องอยู่ คือถ้าใส่เข้าไปอ่ะคุณจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยเว้ยแล้วถ้าคุณเปิดเสียงจนเต็มอ่ะมันจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยเว้ย มันต้องลองดูครับว่าผมก็อธิบายไม่ถูกนะผมเนี่ยถ้าใส่สองข้างคือไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังดูนะผมว่าเสียงมันดีขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะ อันนี้ผมเปิดแล้วนะโอเคเราลองดูนะโอเค ประมาณนี้นะผมก็เสียงดีทีเดียวนะมันไม่ได้เสียงแย่นะผมนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะผมก็ถ้าฟังนานกว่านี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะผมก็เสียงก็อยู่ประมาณนี้นะผมแต่ว่าถ้าใครเอาไปเล่นเกมพวก PUBG Free Fire ก็ มันก็ดีเลยหน่อยนึงแหละต้องยอมรับสภาพมันในราคานี้นะผม ตัวทรงหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่นะผมทรงประมาณนี้เลยนะผมนี่นะครับผม สำหรับตัวนี้นะผมถ้าแบตเต็มเดี๋ยวมันจะไฟมันจะดับไปเหมือนที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกนะก็คือแบตมันเต็มนะอันนี้แบตผมเอาใส่ใหม่มันเหมือนว่ามันยังไม่เต็มนะผมอันนี้ถอดออกมาใช้งานได้เลยถ้าใส่เข้าไปก็คือหยุดการใช้งานนะนั่นเองนะผมตอนนี้ก็แบตมันเต็มเดี๋ยวมันจะดับไปเองนะตัวนี้นะโอเคก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับตัวหูฟังตัว TWS T11 ในราคางบที่ไม่เกิน200 บาทนะผมโอเค วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์เพื่อไม่พลาดสิ่งใหม่ในช่องผมด้วยนะผมวันนี้ไปรับเจอกันคลิปหน้า